สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะเจอกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้จะเจอกับน้องเอมมี่เอมมี่อัปเดตเป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งเข้าใหม่ให้ชมอีกเช่นเคย และวันนี้อัปเดตเป็น Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสอง โฟร์ Wheel นะคะนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า รถเพิ่งซื้อเข้ามาวันนี้เมื่อตะกี้นี้เลยนะเอมมี่มารีวิวให้ใครได้ดูกันก่อนใครเพื่อนเลยค่ะคันนี้เป็นรถบ้านนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง โฟร์ Wheel สีขาว นี่คือสภาพแรกเข้า ต้องบอกก่อนนะคะว่า Pajero เป็นรถที่แบรนด์รองก็จริงแต่ออปชั่นให้มาเนี่ยเหนือมากๆเลย และคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทตลอดสัญญาค่ะ ใครที่อยากได้รถ เจ็ด ที่นั่งออปชั่นเยอะตัว โฟร์ Wheel คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้นะคะ ซื้อสดไม่มีแวตไม่บวกเพิ่ม นะใครที่หาอยู่ คันนี้น่าใช้งานมากเป็นรถปี สองพันสิบห้า นี่คือสภาพแรกเข้านะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพเก็บงานให้รอบคัน นะคะ นี่คือสภาพแรกเข้าให้ดูสภาพแรกเข้าก่อนนะว่ารถเข้าใหม่ที่เพชรยนต์สภาพเป็นยังไง มีประวัติชนหนักมาไหม ให้ชมกันได้เลยค่ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกัน เราเริ่มกันจากด้านหน้าเลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียน สามเจ็ดเจ็ดแปด กรุงเทพมหานคร ตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงาน เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีทั้งหมด สอง สี่ หก เจ็ด แปด จุด โอ้โห เซ็นเซอร์เยอะมากนะคะ เซ็นเซอร์มีรอบคัน ต้องบอกก่อนว่า Pajero เป็นรถที่เซ็นเซอร์เนี่ยมีให้รอบคัน นะคะ ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ รัดมาด้วยยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบห้า ยางปี ยี่สิบห้า ค่ะคันนี้ นะ ดอกยางเหลือลึกๆ ครบๆ อย่างนี้ใช้งานได้ยาวๆเลย ขออนุญาตให้ดูซุ้มล้อด้านในไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะ ช่วงล่างไม่มีสนิมนะคะ ทางเราเช็คและช่วงล่างไม่มีสนิม รถคันนี้วิ่งในพื้นที่กรุงเทพนะคะ ไม่ได้วิ่งในพื้นที่เขตน้ำเค็มแน่นอน ซุ้มล้อสีดำ นะคะ ได้มาในเฉพาะของตัว ท็อป อาร์ ขับสี่เท่านั้น นี่กระจกมองข้าง เป็นโครเมียมพับปรับเก็บไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวค่ะ นะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยในตัว Pajero ปี สิบห้า ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะคะ สีสวยมาก เราไม่ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวเราล้างปรับสภาพให้อีก เนี่ยดูภายในสภาพแรกเข้า คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องสภาพนะคะ เอมมี่ปรับสภาพให้นะ ปรับสภาพให้สวยเนียนแน่นอนเนี่ยดูโครงสร้างเดิมหมดเลย คันนี้เราเช็คแล้วนะคะ รถเดิมทุกชิ้นส่วน ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักแน่นอนนี่ นะ เลขไมล์สองแสนกลางๆนะคะ โครงสร้างเดิมหน้าหลัง ขออนุญาตให้ดูรอยกระดูกงูหน่อยนึงปึ๊บ เนี่ยแน่นมากดูดิ กระดูกงู ให้ดูโห เนี่ยเม็ดอาร์คสวยมากเห็นไหมคะไม่มีรอยชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยมากคันนี้นะคะในงบแบบ ห้าแสน กลางๆ ห้าแสน กลางๆเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนหมื่นนิดๆเท่านั้นเอง ซื้อสดได้ไม่มีแวตค่ะเนี่ยโครงสร้างเดิมหมด เห็นไหมคะ Pajero ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่ออปชั่นครบนะคะออปชั่นเยอะมากภายในดี เบาะหนังสีดำ มีจอกลางให้ นี่คันนี้นะคะรถเพิ่งซื้อเข้ามา เมื่อกี้นี้ เพิ่งซื้อเข้ามาเลยเป็นรถบ้านเจ้าของเดิมนำมา turn นะคะซื้อสดไม่มี แวต ไม่บวกเพิ่มฟรีโอนจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ ด้านหลังพี่ดูด้านหลังนี่ ไฟท้าย แอล อี ดี เส้นสวย เจ้าของเดิมเนี่ยใส่ชุดแต่งมาเพิ่มนะคะใส่กรอบ ชิวด้านหลังมาเพิ่ม ก็สวยอีกแบบนึงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าจะให้ถอดออกถอดให้ได้เหมือนกัน นะ นี่ดูสปอยเลอร์ด้านหลัง ดูหลังคาค่ะ ใหม่เอี่ยมรถไม่มีประวัติชนหนักนะคันนี้ เซ็นเซอร์ด้านหน้าหกด้านหลังหก สิบสองจุดค่ะ กล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันก็มีมาให้เรียบร้อย พี่ดูดิไม่มีริ้วรอยเลยนะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนัก เลขไมล์สองแสนกลางก็จริงนะคะแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรถค่อนข้างดี นะคะเจ้าของเดิมดูแลรถค่อนข้างดีเลยคันนี้ นี่ Pajero พี่ดูโครงสร้างด้านหลังเนี่ยโครงสร้างเดิมหมด ประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีนะคะ ไม่มีแน่นอนตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เจ้าของเดิมเนี่ยเข้าศูนย์ทุกระยะตรวจสอบโดยศูนย์ตลอดการใช้งานเลย น้ำมันเครื่องของเหลวเพิ่งจะเปลี่ยนเพิ่งจะถ่ายมาค่ะคันนี้ ไม่ฉะนั้นถึงแน่นอนนะคะรถบ้าน มือเดียวเจ้าของเดิมรักรถมากนะพี่นะ แต่ว่านำมา turn เป็นรถปีใหม่ไป นะคะกว่าจะตัดใจขายได้เนี่ยก็ ตัดสินใจอยู่นานอยู่ค่ะคันนี้นะคะใน ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะคะใครที่หารถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง เอาไว้ใช้งานแล้วโฉมไม่ได้เก่ามากนะโฉมนี้ นานทีปีหนจะมีเข้ามาค่ะ และได้ยางปียี่สิบห้าด้วยเนี่ยยาง Bridgestone นะคะยี่ห้อดีปียี่สิบห้า ล้อแม็กอลลอยนะ ขอบสิบแปด สี่ สี่วงเลยสวยมากคันนี้ช่วงล่างเนียนกริปนะคะไม่มีสนิมแน่นอน ดิสเบรกสี่ล้อที่ได้มาในเฉพาะของของตัวตัวขับสี่เท่านั้น เดี๋ยวเอมมี่ให้ดูภายใน เนี่ยค่ะ ก็ตามการใช้งานนะคะ คุณลูกค้าจ๋ารถอายุ สิบ ปี แต่โฉมไม่เก่าแน่นอน กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะ ปุ่ม push start มี blind spot monitor มีเซ็นเซอร์ มีตัวป้องกันการชนมีให้เรียบร้อย ในส่วนพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction มี paddle shift cruise control มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเอมี่ขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะ แล้วก็สตาร์ทให้ดู เหยียบเบรกกดปุ่ม Engine Start ค่ะ นี่ หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลนะคะ เลขไมล์สองแสนหกนะ ตกวิ่งเฉลี่ยปีละประมาณ สองหมื่นหกพัน โล ถือว่าไม่ได้เยอะนะพี่นะ เพราะว่าอายุรถ สิบ ปีแล้วค่ะพี่ วิ่งปีละ สองหมื่นหกพัน นะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ มีระบบ Navigator นะคะ แล้วก็มีกล้อง นี่ สามหกศูนย์ มีกล้องรอบคัน แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ แยก dual zone นะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก speed เกียร์ โฟร์ wheel เบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวช่วยทางลงลาดชัน ก็คือมีตัวช่วยหมดแหละตัวนี้ปี สิบห้า ออปชันถือว่าโอเคเลย ดี กระจกมองหลังตัดแสง กุญแจเป็น smart keyless มีให้สองดอกนะคะ กุญแจมีให้สองดอก ใครที่หาอยู่คุณลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport โครงสร้างเนี่ยให้ดูเดิมหมด ทางเราตรวจสอบโครงสร้างแล้วนะคะ รถเดิมโรงงานนะพี่นะ ประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนคุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ การันตี การันตีเลยใครที่สนใจคันนี้นะคะ อยากให้ลูกค้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะ จองก่อนได้ก่อนเลยค่ะนะคะมัดจำก่อนได้ก่อนนะ กับรถเจ็ดที่นั่ง ตัว Pajero คันนี้สีขาว เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซล ขับ สี่ น่าใช้งานมากๆค่ะไปเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสอง เครื่องยนต์เดิมโรงงานค่ะพี่ เครื่องยนต์นี้นะคะ ดูแลโดยศูนย์ตลอดการใช้งานเลยนะ ลูกค้าก็คือเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เช็คระยะที่ศูนย์ตลอดเลย เครื่องยนต์เดิม คานหน้าเดิมโรงงานนะพี่นะ รถไม่มีประวัติชนหนักเนี่ยพี่ดูรอยมาร์กรอยแต้มสีดิ สภาพเดิมอยู่นะคะ คานหน้าเดิมโครงสร้างเดิมหมดค่ะ เรามีการตรวจ inspection ให้นะคะ คุณลูกค้าสบายใจได้เลย เนี่ยดูห้องเครื่องดิพี่รอยมาร์กรอยแต้มสีแต่ละจุดยังคงสภาพเดิมอยู่รถอายุ สิบ ปีนะคะ โครงสร้างเดิมโรงงานฝากระโปรงก็คือเดิมไม่มีแกะมีถอดนะคะเนี่ย โครงสร้างเดิมสติกเกอร์ตามอกทุกอย่างอยู่ครบหมด ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้ค่ะคันนี้กับ Pajero ปี หนึ่งห้า นะคะ สองจุดสอง โฟร์ wheel นี่สภาพดี เดิมโรงงาน ฝากระโปรงเดิมหมดเลยนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักไม่เคยแกะ นี่ดูค่ะนะคะ สภาพเดิม สวยมากคันนี้รอยปั๊มน็อตรอยเม็ดอาร์คสภาพเดิมจริงๆค่ะ ใครที่ดูรถเป็นเนี่ยดูแป๊บเดียวทราบแน่นอนว่ารถเดิมไม่เดิมนะคะ สนใจคันนี้นะเดินทางมาชมรถตัวจริงกันได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งกับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสอง โฟร์ Wheel นะคะคันนี้รถปี สิบห้า เลขไมล์ สองแสนหกหมื่น ค่ะ กับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ราคาขอคร่าวๆก่อนนะ แต่ว่าไม่เกินนี้แน่นอน รถเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เลย ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทตลอดสัญญานะคะหรือใครสนใจซื้อสด จบราคานี้เลยค่ะ ไม่บวก แวต ไม่ไม่บวกอะไรเพิ่มและฟรีโอนหมดเลยนะฮะสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมี่ด้านล่างใต้คลิปขวามือ โทรได้เลยค่ะ หรือคลิกด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ มีลิงก์ ไอ ดี ไลน์อยู่ add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติม รายละเอียดการผ่อนหรือว่า location ร้านกันได้เลยค่ะ นะคะ แล้วก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ